โอ๊ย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 เครียดจังเลย จะทำยังไงกับเงินที่มีอยู่ตอนนี้ดีนะ ทำคิ้วชนกันอยู่ได้ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ก็เงินส่วนแบ่งที่ได้จากมรดกเจ้าคุณปู่นะสิ มีเพื่อนชวนไปลงทุนก็กลัวว่าจะขาดทุน ก็เลยคิดว่าจะไปฝากธนาคารกินดอกเบี้ยดีหรือเปล่านะ พี่ชายช่วยคิดหน่อยสินะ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  ออมเงินไว้ที่ธนาคารอย่างเดียวน่ะเงินโตช้านะ ถ้าอยากลงทุนแบบกระจายความเสี่ยงเราควรแบ่งเงินออกเป็นสามกลุ่มนะ อืม แบ่งเป็นสามกลุ่มยังไงเหรอคะ กลุ่มแรกลงทุนในสินทรัพย์ระยะสั้น เช่นฝากออมทรัพย์ แม้ดอกเบี้ยอาจจะต่ำแต่สภาพคล่องสูง ความเสี่ยงต่ำ แถมยังถอนใช้ง่ายด้วยนะ กลุ่มที่สองลงทุนในสินทรัพย์อย่างเช่นพันธบัตรหรือหุ้นกู้ ที่ให้ดอกเบี้ยสม่ำเสมอหน่อย มีความเสี่ยงปานกลาง แต่อาจจะต้องถือนานหน่อยนะ แล้วกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่สามลงทุนในสินทรัพย์ที่เพิ่มมูลค่าการลงทุน อย่างเช่นหุ้น กองทุนรวมหุ้น กลุ่มนี้มีผลตอบแทนสูงนะ แต่ความเสี่ยงก็สูงเช่นเดียวกัน อืม ลงทุนในกลุ่มที่สองอย่างเดียวไม่ได้หรอคะ เขาไม่อยากได้แบบความเสี่ยงสูงเลยอะ กลัวล้มละลายเสียดายเงินแย่เลย หากไม่มั่นใจที่จะลงทุนเองพี่แนะนำให้ติดต่อโบรกเกอร์ดีกว่านะ แล้วอย่าลืมจัดพอร์ตให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยล่ะ เอ แล้วโบรกเกอร์นี่เขาเป็นใครหรอคะ โบรกเกอร์มีบทบาทสำคัญในการลงทุนในหลักทรัพย์ โดยจะทำหน้าที่เป็นตัวแทนของลูกค้าอย่างพวกเรา ในการส่งคำสั่งซื้อคำสั่งขายหลักทรัพย์ ดูแลสิทธิประโยชน์ของลูกค้า และเป็นผู้รับฝากสินทรัพย์ของลูกค้ายังไงล่ะ ว้าวช่างเป็นคนดีจริงๆเลยนะคุณโบรกเกอร์เนี่ย อืม ว่าแต่จะจัดพอร์ตลงทุนแบบไหนดีนะ งั้นเรามาดูการจัดพอร์ตแบบง่ายๆกันดีกว่า แบบรับความเสี่ยงได้ต่ำ เราจะลงทุนในเงินสด ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และตราสารทุน ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบที่สอง รับความเสี่ยงได้ปานกลาง เราจะลงทุนในเงินสดแค่ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และตราสารทุน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แบบสุดท้ายรับความเสี่ยงได้สูง ส่วนนี้เราจะลงทุนในเงินสดแค่ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และตราสารทุน หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น้องรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนก็เลือกพอร์ตเอาเลย เอ เงินสดก็รู้จักอยู่หรอกนะ แต่ตราสารหนี้กับตราสารทุนมันเป็นยังไงหรอ ตราสารหนี้เป็นตราสารทางการเงินที่แสดงความเป็นหนี้ระหว่างผู้ออกและผู้ถือตราสารหนี้หรือที่เรียกว่าผู้ลงทุน มีการกำหนดอายุและอัตราดอกเบี้ยหรือผลประโยชน์จำนวนที่แน่นอน โดยระบุวันที่ชำระดอกเบี้ยและเงินต้นล่วงหน้า ตั้งแต่เมื่อออกตราสารนั้น และในระหว่างที่ยังไม่ครบกำหนดอายุรวมถึงวันไถ่ถอน นอกจากนี้ตราสารหนี้ยังสามารถซื้อขายโอนเปลี่ยนมือกันได้ อย่างเช่นพันธบัตรหุ้นกู้หรือว่าตั๋วเงินคลัง ส่วนตราสารทุนเป็นตราสารที่กิจการออกให้แก่ผู้ถือ เพื่อระดมเงินทุนไปใช้ในกิจการ โดยผู้ถือตราสารทุนจะมีฐานะเป็นเจ้าของกิจการ รวมทั้งมีส่วนได้เสียหรือมีสิทธิ์ในสินทรัพย์และรายได้ของกิจการทั้งหมด และมีโอกาสจะได้รับผลตอบแทนเป็นเงินปันผล การตัดสินใจจ่ายปันผลจะขึ้นอยู่กับกำไรและข้อตกลงของธุรกิจนั้นๆ อย่างเช่น หุ้นสามัญหรือว่าหุ้นบุริมสิทธิ์นั่นเอง ความแตกต่างระหว่างตราสารหนี้กับตราสารทุน สถานะของผู้ลงทุนตราสารทุนจะเป็นเจ้าของบริษัท ส่วนตราสารหนี้จะเป็นเจ้าหนี้ ส่วนอายุของตราสาร ตราสารทุนมีอายุที่ไม่แน่นอน ส่วนตราสารหนี้กำหนดเอาไว้แน่นอนเป็นการล่วงหน้าแล้ว ส่วนผลตอบแทนของตราสารทุนจะเป็นเงินปันผล และในตราสารหนี้จะเป็นดอกเบี้ย ส่วนสิทธิ์ในการเรียกร้องกรณีที่ผู้ออกตราสารล้มละลาย ตราสารทุนจะมีสิทธิ์ด้อยกว่าตราสารหนี้ในการเรียกร้องสินทรัพย์ ส่วนตราสารหนี้จะมีสิทธิ์เหนือกว่าผู้ถือหุ้นในการเรียกร้องสินทรัพย์ และชื่อเรียกต่างๆ ตราสารทุนก็เช่น หุ้นสามัญ หุ้นบุริมสิทธิ์ ส่วนตราสารหนี้เช่น พันธบัตร หุ้นกู้ หรือว่าตั๋วเงินนั่นเอง โห วันนี้ได้ความรู้ไปเยอะแยะเลย เริ่มไม่กลัวการลงทุนแล้วล่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่ชาย คำถามที่มักจะเจอและต้องตอบก่อนลงทุน คือข้อหนึ่ง มีความรู้ในสินทรัพย์ที่จะลงทุนไหม คำตอบคือควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนทุกครั้ง ข้อสอง ความสามารถในการถือครองสินทรัพย์ เงินร้อนเงินเย็นเป็นยังไง คำตอบคือ เงินร้อนสามารถลงทุนได้ในหลักทรัพย์หลายประเภท ส่วนเงินเย็นเน้นการลงทุนระยะสั้นเท่านั้น ข้อสาม มีเวลาดูแลเงินไหม คำตอบคือ ถ้ามีสามารถลงทุนเองก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีสามารถลงทุนในกองทุนรวมก็ได้ ข้อสี่ สามารถยอมรับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหน คำตอบคือขึ้นอยู่กับว่าเงินก้อนนี้ยอมขาดทุนได้มากแค่ไหนนั่นเอง ส่วนข้อสุดท้าย อายุเท่าไรจึงสามารถลงทุนได้ คำตอบคืออายุมากหรืออายุน้อยสามารถลงทุนได้หมด แต่อายุมากความเสี่ยงจะน้อย อายุน้อยความเสี่ยงก็อาจจะมากหน่อยค่ะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนลงทุนทุกครั้งด้วยนะครับ บ๊ายบาย